สวัสดีครับร hi, yo, o, wa, ทักทายเซฮอันยองเซโยนหนีฮาวโคมาวะทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับก็สู่รายการดีๆอีกหนึ่งรายการที่ยิ่งใหญ่และกาลังจะมีคนดูเยอะที่สุดในอนาคตกับรายการนิวสปีดจังหวะจีจีจ,จีของคนฟังเพลงนะครับแล้วมาอยู่ผมไผ่สิภาช่วยจเจริญน,นะฮะหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีเวลาให้รักเด็กไม่กินเผ็ดปลูกต้นไม้สุขภาพแจ่มใสพลังใจสมบูรณ์กับหลากหลายเรื่องราวอัปเดตข่าวสารในวงการเพลงไทยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับข่าวสารของเราเนี่ยแน่นเอียดเลย นะฮะแล้ววันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปพบกับช่วงแรกของเราเลยกับช่วงนี้ beat up มาเริ่มกันที่ข่าวสาวๆนะครับที่จะทําให้หัวใจของเรากระชุ่มกระชวยต้อนรับวันอาทิตย์กันบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้5สาววงคัพ4ีเขามีกิจกรรมดีๆนะครับกับแดนถอดไม่ถอดยกย้ายสายสะบัดเซ็กซี่บททะยี่หัวใจนะครับกิจกรรมง่ายๆเพียงคุณถ่ายคลิปวิดีโอเต้นโคฟเวอร์เพลงถอดไม่ถอดกับ5สาววงคับ4นั่นเองครับ และงานนี้นะครับจะเต้นแบบกลุ่มหรือเต้นแบบเดี่ยวก็ได้นะครับเพียงถ่ายคลิปวิดีโอเต้นเวอร์หรือว่าเต้นในสไตล์ของคุณนะครับเพียงแค่มีใจรักในการเต้นและที่สําคัญคุณจะต้องเต้นแบบเซ็กซี่บดที่ยิ่งหัวใจของเราด้วยนะครับลุ้นเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า30,000บาทนะฮะกับเพลงถอดไม่ถอดจากห้าสาววงฮับซีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไพ่ขอเวลาไปซ้อมสักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อจะได้รุ้กับเขาบ้าง าหายไปถึง4ปีด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้วงเสเลอร์เขากลับมาแล้วพร้อมกับอัลบัมที่4ในสไตล์ไลฟ์สเตชันนะครับและที่สำคัญเนี่ยป่อยมา2งานเพลงติดติดกันเลยนั่นก็คือเพลง Hey เธอกับเพลงหักใจนี่เองครับ hey, hey. ก็หายไปอีกเกือบ2เดือนด้วยกันนะครับกว่าจะปล่อยซิงเกิลที่3ในสไตล์ไลฟ์เซชันนะครับกับเพลงไม่เหมือนแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมีความพิเศษจังมากเลยนะครับซึ่งพี่บู้วงเลของเราปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเล่นเบสโซโลกันอย่างเมามันนะฮะน้ำลายไหลกันเลยตรงนี้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นมือกีตาร์นะครับกับเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่านะฮะชีวิตของเราต้องมีการเปลี่ยนแปลกไม่ว่าจะช้าจะเร็วชีวิตของเราต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ ใครจะไปเขาขอยกมือขึ้นนะครับสำหรับไผ่เนี่ยไม่พลาดแน่นอนแล้วก็อยากไปนะครับเดี๋ยวยกให้2มือเลยนะฮะยิ่งเราไปสัมผัสกับนะครับบรรยากาศต้อนรับลมหนาวในช่วงปลายปีแบบนี้นะฮะแล้วก็ได้ดนตรีเพราะๆเนี่ยมาฟังจะทําให้เรายิ่งฟินเวอร์เปอร์บี้ไปกันใหญ่นะครับใครที่ไม่อยากพลาดไปมันกันได้เลยกับ Overcoat Music Festival 2014ครับ Come. จงเป็นมหกรรมดนตรีที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับซึ่งสถานที่จัดงานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแอลฟี่เทเตอร์นะครับผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะไม่บดบังนะครับผู้ชมที่อยู่ด้านหลังเป็นอันขาดซึ่งปกติตามคอนทั่วไปนะครับใครอยู่ด้านหน้าแล้วก็สูงสูงนี่นะครับด้านหลังนะฮะถ้าเกิดตัวลดลงมาอย่างนี้มองไม่เห็นเวทีอย่างแน่นอนแต่ไปเทศกาลดนตรีโอโค้ดมิวสิกเฟสติวัล2014ไม่ต้องกลัวนะครับเราจะได้ไปสัมผัสกับดนตรีเพราะๆแล้วก็อากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย8ถึง8องศากันเลยและใครนครนัับทที่อยาากกไปมเศ ดนตรีดีๆแบบนี้นะครับสามารถไปซื้อบัตรได้เลยวันนี้ที่ไทยดิเกตเมเจอร์ทุกสาขาและวันที่6ทธันวาเราจะได้ไปรับลมหนาวนะฮะแล้วก็ฟังเพลงเ,าเพาะกันนะฮะรับรองว่าเสียงเพลงจะดังกล้องกันหวานพวกเขาเพาะครับผม ไปปีนเขากันมาแล้วนะฮะถึงเวลานะครับไปลงทะเลกันบ้างดีกว่านะครับกับเทศกาลดนตรีที่จัดไม่ไกลจากกรุงเทพรับรองว่าขับรถไปแป๊บเดียวถึงแน่นอนนะครับกับเทศกาลดนตรีนะครับฟิกฟันเฟ c มิวสิกเฟสติวัลนะครับทะเลหนาวขาวโสดนะครับชื่อตอนของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยสดจริงเสื้อดำขำๆเสื้อขาว และเราจะได้รู้กันนะครับว่าทะเลหน้าหนาวเนี่ยจะหนาวแล้วก็ขาวแค่ไหน6ธันวาคมนี้ไปซื้อบัตรกันได้เลยนะครับที่ไททิเกตเบเจอร์ทุกสาขาเราไปมันกันแน่นอนกับฟิก f u n f ฟสม Music Festival ทะเลหนาวขาวโสดกับชื่อตอนของเขานะครับโสดจริงเสื้อดำขำๆเสื้อขาวเอ๊แต่ว่าอย่างผมเนี่ยจะใส่เสื้อดำหรือเสื้อขาวไปดีเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องใส่ไปเลยดีกว่านะครับง่ายกว่าถอดเลยดีกว่า ทิ้งท้ายไปด้วยวงร็อกสุดกวนแล้วก็สุดแนวนะฮะัสำหรับวงที่มีซิงเกิลมาให้เราฟังอย่างต่อเนื่องนะฮะกับวงเดอะแจ๊กซึ่งตอนนี้เขามีซิงเกิลล่าสุดออกมาอยากจะชวนคนอกหักมันหนีเข้าป่ากันครับด้วยซาวนเป็นเอกลักษณ์ของเดอะแจ๊กนะครับท่วงทำนองดนตรีจังหวะเนี่ยไม่ช้าหรือไม่เร็วจนเกินไปเนื้อเพลงเนี่ยเราสามารถร้องตามกันได้อย่างแน่นอนนะฮะและเพลงนี้จึงเหมาะสมที่สุดกับเพลงของคนอกหักนะฮะอยากจะให้เลิกฟูุ่มไฟเลิกร้องไห้ทิ้งทุกอย่างไปแล้วก็หนีเข้าป่าไปกับพวกเขากันครับ มเธอมาเอาจากฉันไม่เพื่ออะไร ได้ละไม่วายอย่งเสียตังแต่ยังไม่เท่าเสียเธอ ตอนนี้นะครับถึงเวลาที่เราจะได้รู้อันดับชาร์ตเพลงประจาสัปดาห์ของเรากันแล้วนะครับเพลงไหนจะเป็นเพลงฮิตเพลงไหนจะเป็นเพลงที่ซีดโดนใจไปดูกันเลยกับบีทิส top 5 b e บีทิส number 5นะครับตกลงมา1อันดับกับเพลงจังหวะสนุกสนานสไตล์มเด์นร็อกนะครับกับเพลงของวงซูเปอร์ซับกับเพลงนี้เลยที่ที่ไม่มีเรา อาทีที่นับเบอร์โฟนอาทีที่แล้วเนี่ยเข้ามาเป็น New Entry ในอันดับที่3ของเรานะครับแต่สำหรับนี้หล่นลงมา1อันดับกับเพลงของสาวไว30ของพี่อีปสิราชายากับเพลงนี้เลย30แล้วไงใจแค่ขออย่างเดียวอย่าลอกเป็นให้เสียใจอายุเป็นเพียงแค่ตัวเล็กเล็ก3ละตามด้วยเสร็จๆแต่สักการช ก็คงไม่อยากจะรู้ว่าเธอมองหาอะไรจะความรักเรารรอนหรือความเข้าใจบอกเลยว่าหาไม่ง่ายเลยจริงไหมบีิทน um, ับเบทนะครับเข้ามาเป็น New Entry ีประจำสัปดาห์นี้ของเราด้วยนะครับกับเพลงขอคนอกค่ะที่จะต้องหนีเข้าป่าไปกับเดือจักกับเพลงนี้เลยเข้าป่า จะรู้ว่าเธอ Number 2นะครับตกลงมา1อันดับแล้วนะครกับเพลงไร้ขีดจำกัดไร้ข้อแม้ทางดนตรีเป็นการรวมตัวกันอย่างสุดั้วจากวง Blackhead และ Tattoo Color กับเพลงนี้เลย No Jane กับขึ้นมาเป็นอันดับที่1ของเรากันแล้วนะฮะกับเพลงที่อยากจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตจากวง SPF กับเพลงใช้โอกาสเปลืองคอยอจะกลับมาก็รู้ว่ามันหมดเวลาความรักไม่อาจย้อนบานขึ้นมาเจ็บปวเท่าไรก็ต้องยองมเป็น Yacht in the dark จบไปแล้วนะครับกับการรายงานอันดับชาร์ตเพลงประจําสัปดาห์นี้ของเรานะฮะเป็นยังไรกันบ้างจีดโดนใจแล้วก็ฮิตโดนใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าส่วนสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมมาติดตามกันได้เลยว่าอันดับเพลงไหนจะขึ้นอันดับเพลงไหนจะลงเพลงไหนจะเข้ามาเป็นนิวเอนทรีของเรานะครับติดตามได้เลยในบีท t ดท็อปไ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวสารในวงการเพลงไทยที่ไผ่นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับใครที่ไม่ได้ดูรายการของเรานี้นะครับถือว่าคุณเนี่ยได้พลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณไปเลยเพราะนอกจากจะได้ดูรายการของเรานะครับที่มีสาระเนื้อหาข่าวเยอะแยะมากมายยังจะพลาดดูพิธีกรหน้าตาดีแบบนี้ด้วยนะครับแต่นี่ไม่เกี่ยวกันแต่อย่างใดนะฮะสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้เลยนะครับรีรันวันพรุ่งนี้11โมงตรงหรือนะครับเข้ามาดูรายการของเราย้อนหลังได้เลยที่ Off official YouTube ัออังมีอีช่องทางนะครับสาามรถ ดูเราออนไลน์ผ่านทางลิงลก์ล่างนี้เลยแล้ววันนี้ผมไัยปฏิภติช่วยเจริญหมดเวลาลงแล้วนะครับสามารถติดตามรายการ n e w s ส e ีดจังหวะจีจีจีดของคนฟังเพลงได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์11เโมงตรงทางช่องหน e l i ล v n n s s o w w วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ